สวัสดีค่ะลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่เสียสละและรักชาติทุกๆคนค่ะ
น้องบิวตี้คะน้องบิวตี้คะน้องบิวตี้จะมีเลือกตั้งนะคะบางคนก็จะนอนหลับทับสิทธิ์น้องบิวตี้เข้าใจคำว่านอนหลับทับสิทธิ์ไหมคะ
รู้จักค่ะคือคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ไม่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
แล้วน้องบิวตี้จะบอกคุณลุงคุณป้าปู่ย่าตายายที่นอนหลับทับสิทธิ์ว่ายังไงดีคะที่นอนหลับทับสิทธิ์อยู่ค่ะ
ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่เคยนอนหลับทับสิคะหนูขอให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและโหวตโนกันให้เยอะๆนะคะ เพราะนักการเมืองที่เราเคยเลือกไปนั้นโกงกินเงินภาษีของลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายรวมทั้งของพ่อแม่หนูด้วยค่ะ แทนที่จะเอาเงินไปพัฒนาประเทศชาติแต่กลับด้านเข้ากระเป๋าของนักการเมืองที่เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องประเทศชาติต้องเป็นหนี้เพราะไปกู้เงินจากต่างประเทศ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงการเมืองไทยด้วยการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและการไม่ชอบไม่ส่งคะแนนเพราะว่าไม่มีคนดีเลยมีแต่คนหน้าเดิมๆเลือกไปก็เหมือนเดิม อย่าลืมนะคะอย่านอนหลับทับสิทธิ์ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและโหวตโน โหวตโน โหวตโน
น้องบิวตี้คะขอถามอีกนิดหนึ่งนะคะจะมีพ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวไร่ชาวนานะคะพ่อค้าแม่ค้านะคะถูกนักการเมืองเนี่ยหลอกซื้อสิทธิ์ด้วยเงินเพียงเล็กน้อยน้องบิวตี้จะบอกพ่อแม่พี่น้องอย่างนั้นเหล่านั้นว่ายังไง
ลุงป้านะอาปู่ย่าตายายคะพวกท่านทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วค่ะอย่าเห็นแก่เงินเพียงเล็กๆน้อยๆเลยนะคะพวกนักการเมืองให้เงินเรามาพวกเขาก็จะเข้าไปถอนทุนคืนด้วยการโกงกินเงินภาษีที่จะนำไปพัฒนาประเทศชาติหลายร้อยหลายพันเท่าเลยค่ะ เรามาร่วมกันเปลี่ยนแปลงการเมืองไทยด้วยการโหวตโนกันเถอะนะคะหากกันได้โหวตโนแล้วมากค่ะบ้านเมืองเราต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลยค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ที่ดูหนูอยู่บอกให้คุณพ่อคุณแม่ไปโหวตโนนะคะ คุณภาพของเมืองไทยและคนไทยจะได้ดีขึ้นค่ะ เราจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้ตั้งแต่ฟันน้ำนองยังไม่หลุดนะคะ